สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มีเรื่องราวของต้นอโกมิน่านะคะ ที่ตอนแรกเราได้มา ปลูกในกระถางเพียงแค่ กระถางละกอเดียวหรือต้นเดียว แต่พอใช้สูตรนี้แล้วก็ทำให้ต้นอโกมิน่าทั้งสองชนิดไม่ว่าจะเป็นต้นหลักทรัพย์หรือต้นอัญมณีขาว แตกกอแตกพุ่ม แตกหน่อออกมาเยอะแยะมากมายจนล้นกระถาง มีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวไปดูค่ะว่าใช้สูตรอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับสูตรที่ว่านี้ก็ใช้ขี้เถ้าแล้วก็น้ำซาวข้าวมาเป็นตัวช่วยค่ะ วิธีการก็คือตักขี้เถ้า1ช้อน แล้วโรยรอบโคนต้นของต้นหลักทรัพย์ค่ะ หลังจากนั้นรดน้ำซาวข้าวตามลงไป แล้วจึงรดน้ำด้วยฝักบัวตามอีกครั้งหนึ่ง โดยรดให้รอบโคนต้นของต้นหลักทรัพย์ทั่วทั้งกระถางค่ะ ใช้เวลาไม่นานก็จะเห็นต้นหลักทรัพย์ แตกพุ่ม แตกหน่อ แตกกอ และใบสวยสดงดงาม จนแทบจะล้นกระถางแบบที่เห็น ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่เราใช้ขี้เถ้าแล้วก็น้ำซาวข้าว มาช่วยรดให้กับต้นไม้ของเรา สำหรับในขี้เถ้านั้นก็จะมีแร่ธาตุอาหาร โดยเฉพาะโพแทสเซียมอยู่มาก ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้รากของพืชมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็เร็วมาก เป็นการช่วยบำรุงพืชให้มีภูมิต้านทานต่อสภาพอากาศต่างๆได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ และยังช่วยป้องกันเพลี้ย เชื้อรา แล้วก็ไล่แมลงต่างๆได้ และสารซิลิก้าที่มีอยู่ในขี้เถ้าก็จะเป็นตัวช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับใบของต้นไม้ ต้นอโกมิน่าของเรา ช่วยแผ่กิ่งก้านใบแล้วก็แตกพุ่มออกมาได้อย่างสวยงาม ส่วนน้ำซาวข้าวก็จะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ เพราะว่ามีสารอาหารจากข้าว ทั้งแร่ธาตุ วิตามิน คาร์โบไฮเดรต ที่ละลายอยู่เป็นจำนวนมาก พืชดูดซึมใช้ได้ดีค่ะ แล้วก็เมื่อนำไปรดต้นไม้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรง แล้วก็มีใบที่สวยงามมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงในน้ำซาวข้าวนะคะ เขาก็จะมีจุลินทรีย์ ตัวนี้จะช่วยเร่งให้ต้นไม้แข็งแรง เจริญเติบโตงอกงามได้เป็นอย่างดี นอกเหนือไปจากต้นหลักทรัพย์แล้ว ก็ได้นำวิธีการนี้ไปทำให้กับต้นอัญมณีขาวด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งผลที่ออกมาก็ได้ผลดีไม่แพ้กันนะคะ สำหรับวิธีการที่ทำก็คล้ายคลึงกัน จากเริ่มแรกที่มีต้นอัญมณีขาวอยู่ต้นเดียวกอเดียวในกระถาง ก็ใช้วิธีการนี้แหละค่ะ ที่ทำให้แตกพุ่มแตกกอออกมาได้สวย ใส่ขี้เถ้า1ช้อนลงไป แล้วรดน้ำซาวข้าว หลังจากนั้นใช้ฝักบัวรดน้ำ รดลงไปซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผลที่ออกมาก็จะเห็นว่าเมื่อเราใช้สูตรนี้แล้ว ต้นอโกมิน่าไม่ว่าจะเป็นต้นหลักทรัพย์ หรือต้นอัญมณีขาว ก็จะแตกหน่อแตกกอ แตกพุ่มออกมาจนแทบจะล้นกระถาง แล้วก็มีใบที่สวยงาม ถ้ายังไงก็ลองนำไปทดลองทำดูนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ